คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมคนบางคนถึงประสบความสำเร็จ และรวยได้เร็วกว่าคนอื่น ทั้งๆที่มีเวลาเท่ากันคือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน มีคำตอบอยู่ และมันไม่ใช่เพราะพวกเขาทำงานหนักกว่า แต่เป็นเพราะพวกเขารู้จักเทคนิคลับที่เรียกว่า FLOW State หรือสภาวะลื่นไหล ตามงานวิจัยของดรมิฮายชิกเซนมิฮายี คนที่อยู่ในสภาวะ Flow จะมีประสิทธิภาพการทำงานสูงกว่าปกติ ห้า เท่า นั่นหมายความว่า การทำงานในสภาวะนี้เพียงหนึ่งชั่วโมง จะได้ผลลัพธ์เท่ากับคนทั่วไปทำงานทั้งวัน วันนี้ ผมจะเปิดเผยวิธีการเข้าถึงสภาวะ Flow แบบที่คนรวยใช้ เทคนิคนี้อาจเปลี่ยนชีวิตคุณได้อย่างสิ้นเชิง FLOW State คือสภาวะที่คุณจดจ่อกับงานอย่างลึกซึ้ง จนรู้สึกเหมือนเวลาหยุดนิ่ง และทุกอย่างเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ นักกีฬาเรียกสภาวะนี้ว่า อยู่ในโซน นักดนตรีเรียกว่าเป็นหนึ่งเดียวกับดนตรี โปรแกรมเมอร์เรียกว่าอยู่ในสภาวะแฮกเกอร์ นี่คือสภาวะที่สมองหลั่งสารโดปามีน เอนโดรฟิน และสารโนรีพิเนฟริน ทำให้สมองทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด และรู้สึกมีความสุขไปพร้อมกัน คนรวยไม่ได้รอให้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่พวกเขารู้วิธีกระตุ้นให้เกิดขึ้นได้ตามต้องการ และนี่คือเหตุผลที่พวกเขาทำงานหนึ่งชั่วโมงได้ผลลัพธ์มากกว่าคนทั่วไปทำงานทั้งวัน ก่อนจะเข้าสู่เทคนิคจริง ๆ เราต้องเข้าใจกุญแจสำคัญ สาม ดอกที่ไขสู่สภาวะ flow ก่อน กุญแจดอกที่ หนึ่ง ความสมดุลระหว่างความท้าทายและทักษะ งานต้องไม่ง่ายเกินไปจนน่าเบื่อ และไม่ยากเกินไปจนเครียด แต่ต้องท้าทายพอดีกับความสามารถของคุณ เช่นอีลอน มัสก์จะเลือกทำโปรเจกต์ที่ท้าทายแต่ไม่เกินความสามารถ เขาบอกว่าผมไม่ทำงานที่ง่ายเกินไป เพราะมันน่าเบื่อ แต่ก็ไม่ทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ กุญแจดอกที่ สอง สภาพแวดล้อมที่ปลอดการรบกวน เมื่อคุณถูกขัดจังหวะแค่ครั้งเดียว จะต้องใช้เวลาถึง ยี่สิบสาม นาทีเพื่อกลับเข้าสู่สภาวะ flow อีกครั้ง นั่นเป็นเหตุผลที่คนรวยสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดการรบกวนโดยสิ้นเชิง กุญแจดอกที่ สาม จังหวะชีวิตที่สอดคล้องกับนาฬิกาชีวภาพ คนเรามีช่วงเวลาที่สมองทำงานได้ดีที่สุด เรียกว่า Golden Hour คนรวยจะรู้ว่าตัวเองมีประสิทธิภาพสูงสุดช่วงไหน และใช้ช่วงเวลานั้นสำหรับงานสำคัญเท่านั้น ทีนี้ มาถึงวิธีการเข้าสู่ FLOW State แบบที่คนรวยใช้ เรียบง่ายแค่ สาม ขั้นตอน ขั้นตอนที่ หนึ่ง การเตรียมตัว คนรวยจะมีพิธีกรรมก่อนเข้าสู่ FLOW State เพื่อส่งสัญญาณให้สมองรู้ว่าถึงเวลาทำงานแล้ว มาร์คซักเคอร์เบิร์กใส่เสื้อผ้าชุดเดิมทุกวัน เพื่อลดการตัดสินใจที่ไม่จำเป็น สตีฟ จ็อบส์จะเดินเปล่าเปลี่ยวคนเดียว สามสิบ นาทีก่อนประชุมสำคัญ วิธีที่คุณสามารถทำได้เลย เช่น ดื่มเครื่องดื่มเฉพาะก่อนเริ่มทำงาน ฟังเพลงเดิมซ้ำๆ ผมแนะนำเพลงที่ไม่มีเนื้อร้อง นั่งสมาธิ ห้า นาที หรือทำการหายใจลึกๆ สิบ ครั้ง ทำกิจกรรมนี้ซ้ำๆทุกครั้งก่อนเริ่มทำงาน สมองจะเชื่อมโยงกิจกรรมนี้กับสภาวะ flow และกระตุ้นให้เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ ขั้นตอนที่ สอง การกำหนด นี่คือเทคนิคที่คนรวยใช้เริ่มต้น FLOW State เทคนิค เก้าสิบ เก้าสิบ หนึ่ง ของโรบินชามาโค้ชระดับโลกของมหาเศรษฐี ใช้ เก้าสิบ นาทีของทุกวัน เป็นเวลา เก้าสิบ วันติดต่อกัน เพื่อทำงานสำคัญที่สุดหนึ่งอย่างเท่านั้น ตลอด เก้าสิบ นาทีนี้ ปิดโทรศัพท์และการแจ้งเตือนทั้งหมด ไม่เช็คอีเมลหรือโซเชียลมีเดีย ไม่พูดคุยกับใคร สตีฟ จ็อบส์เคยกล่าวว่า ความสามารถในการโฟกัสคือสิ่งที่แยกคนธรรมดาออกจากอัจฉริยะ ขั้นตอนที่ สาม การรักษาสภาวะ เมื่อคุณเริ่มเข้าสู่สภาวะ flow แล้ว คนรวยใช้เทคนิคนี้เพื่อรักษาสภาวะให้ยาวนาน กฎหนึ่งงานหนึ่งหน้าจอ ปิดแท็บทั้งหมดที่ไม่เกี่ยวข้อง มีเพียงงานเดียวบนหน้าจอเท่านั้น วิธี เก้าสิบ สามสิบ ทำงานแบบต่อเนื่อง เก้าสิบ นาที แล้วพักเต็มที่ สามสิบ นาที นี่เป็นจังหวะที่สอดคล้องกับรอบความตื่นตัวตามธรรมชาติของสมอง การเคลื่อนไหวเล็กน้อย คนรวยมักจะเคลื่อนไหวเล็กน้อยระหว่างทำงาน มีงานวิจัยพบว่าการเคลื่อนไหวเล็กน้อย เช่นการเดินไปมาหรือยืดเส้นยืดสาย จะกระตุ้นการหลั่งสารนอร์อิพิเนฟรินที่ช่วยให้อยู่ใน flow state ได้นานขึ้น เมื่อคุณฝึกฝนเทคนิคนี้ทุกวัน นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น สัปดาห์ที่ หนึ่งถึงสอง สมองเริ่มคุ้นชินกับการเข้าสู่โซน คุณจะเริ่มรู้สึกว่าทำงานได้เร็วขึ้น เดือนที่ หนึ่ง คุณจะสามารถเข้าสู่ flow state ได้เกือบทุกวัน และทำงานได้มากกว่าเดิม สองถึงสาม เท่า เดือนที่ สาม นี่คือจุดเปลี่ยน คุณจะทำงานหนึ่งชั่วโมงได้ผลลัพธ์เท่ากับคนทั่วไปทำงานทั้งวัน และนี่คือจุดที่ความสำเร็จจะเริ่มมาหาคุณอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานออฟฟิศ เจ้าของธุรกิจ หรือฟรีแลนซ์ เทคนิคนี้จะเปลี่ยนชีวิตคุณได้ เริ่มต้นวันนี้ และคุณจะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจน ถ้าวิดีโอนี้มีประโยชน์ กดไลค์ แชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อรับเทคนิคดีๆ แบบนี้ต่อไป สวัสดีครับ